เพื่อนๆถ้าเปรียบชีวิตคนเราเป็นการเดินทางเนี่ย ในตอนที่2เนี่ยครูริชี่จะพูดถึงการเดินทางที่เริ่มจากการที่เราปักหมุดมีจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางในชีวิตของเราก็คือ ความฝันของเราเพื่อนๆความฝันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์เลยเพื่อนๆถ้าเกิดเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่มีความฝันเนี่ย ก็เหมือนกับเราเกิดมาเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีชีวิตจิตใจแต่เรามีชีวิตจิตใจ และแต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกันก็จะมีความฝันไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นความฝันของใครเราก็อย่าไปดูถูกของคนอื่นแม้กระทั่งความฝันของเราเองเราก็ต้องยิ่งให้คุณค่ากับมันเพราะอะไรเพราะนั่นแสดงถึงการที่เราเนี่ยมีจุดประสงค์ในชีวิตของการที่เกิดมาเพื่ออยากจะไปถึงความฝันของเราดังนั้นเพื่อนๆเริ่มออกเดินทาง ของชีวิตเนี่ยก็คือต้องเริ่มปักหมุดจุดหมายของความฝันของเราเพื่อนๆฝันไปก่อนไม่เป็นไรตอนนี้ยังคิดว่ามันห่างไกลก็ฝันไปก่อนแล้วเราค่อยหาทางหาความรู้ที่จะพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ไปถึงความฝันอันนั้นแต่แค่ขอให้เรามีความฝัน ความฝันที่เราเลือกว่าเราจะไปสู่จุดนั้นจริงๆเพื่อนๆลองคิดถึงสมัยที่เราเป็นเด็กสิเรามีความฝันมากมายเลยแล้วเราก็มีความสุขกับการจินตนาการตรงนั้นใช่ไหม แล้วในส่วนของความฝันบางส่วนเนี่ยตอนนี้เราก็คือกำลัง